สวัสดีค่ะ เด็กๆนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูเนย์ก็นะคะจะมาเฉลยนะคะ ในส่วนของแบบฝึกหัดภาษาไทยนะคะ เรื่องคำอุทานนั่นเองนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เราไปทบทวนนะคะ เกี่ยวกับคำอุทานกันก่อนดีกว่านะคะคำอุทานคำอุทานก็คืออะไรนะคะคำอุทานคือคำที่แสดงอารมณ์และความรู้สึกต่างๆของผู้พูดนั่นเองนะคะ แสดงอารมณ์และความรู้สึกนะคะ ซึ่งหลักสำคัญของคำอุทานค่ะคืออะไรหนึ่งคำอุทานต้องอยู่หน้าประโยคเสมอและคำอุทานต้องประกอบไปด้วยเครื่องหมายอะไรคะอัศเจรีนะคะ ด้านหลังคำอุทานเท่านั้นนะคะ มาดูแบบฝึกหัดแบบฝึกหัดแรกนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ อ่านประโยคที่กำหนดให้นะคะ สังเกตคำที่ขีดเส้นใต้ในแต่ละข้อ แล้วเลือกเขียนให้ตรงกับภาพนะคะฉะนั้นคำที่เขาขีดเส้นใต้มานะคะ นักเรียนลองดูนะคะ ในนี้ใช่ไหมคะคำว่าชโย เราชนะแล้วนะว้ายกระเป๋าตกน้ำเอ๊ะเจ้าบล็อกหายไปไหน โธ่เขาน่าสงสารจัง โอ้โห เด็กๆมาตั้งแต่เช้าเชียว อ๋อทำอย่างนี้นี่เองใช่ไหมคะคำเหล่านี้นะคะ ใส่ให้ตรงกับรูปภาพนะคะชโยชนะแล้วนะคะ เวลาเราเวลาเราอ่านคำอุทานเนี่ยคุณครูบอกแล้วใช่ไหมคะว่าให้นักเรียนเนี่ยใส่อารมณ์และความรู้สึกเข้าไปด้วยใช่ไหมคะ มันจะทำให้เกิดอรรถรสในการอ่านมากยิ่งขึ้นนะคะ มาดูภาพแรกค่ะ ภาพนี้คืออะไรคะ ก็ทำอะไรเอ่ยนะคะ ว้ายกระเป๋าตกน้ำใช่ไหมคะ ถูกต้อง แล้วก็นักเรียนอย่าลืมเอาสีมาวงกลมด้วยนะคะ เหมือนที่ครูเนให้ทำนะคะ เอาสีมาวงกลมที่หน้าคำอุทานด้วยนะคะว้ายกระเป๋าตกน้ำรูปที่สองคือภาพอะไรคะลูก ภาพที่สองคือเกี่ยวกับทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เด็กก็ยิ้มแล้วก็ชูแขนขึ้นนะคะ นักเรียนคิดว่าต้องเป็นอะไรคะชโยเราชนะแล้วใช่ไหมคะ ต้องเป็นการแข่งขันอะไรสักอย่างหนึ่งถูกต้องไหมคะ ทุกคนก็ต่างดีใจกันนะคะ แล้วก็วงกลมคำว่าชโยนะคะ ต่อมาค่ะ รูปนี้คือรูปอะไรลูก เด็กๆใช่ไหมคะ แล้วก็มีคุณครูไหมคะหน้าโรงเรียน ฉะนั้นต้องอะไรคะ โอ้โห เด็กๆมาแต่เช้าเชียวใช่ไหมคะอ่าวงกลมคำว่าโอ้โหไปด้วยนะคะ อันนี้คือเด็กทำอะไรเอ่ยกำลังนอนอยู่เหรอคะทำยังไงลูก ควรจะทำอะไรอันไหนดีคะ เขานอนเป็นอะไรเนี่ย มีแก้วน้ำแล้วก็นอนนะคะ มีผ้าแปะอยู่ด้านหน้าด้านหน้าผากด้วยแสดงว่าเขาไม่สบายใช่ไหมคะ ก็ต้องทำยังไงลูก โธ่เขาน่าสงสารจังเห็นไหมคะ น่าสงสารที่ว่าเขาป่วยใช่ใช่ไหมคะ อ่าวงกลมคำว่าโถด้วยนะคะ ใช้สีหลากสีนะคะ สีที่เราชอบวงกลมไปเลยนะลูกนะ ถัดมาค่ะ มีเด็กตามหาใครสักคนหนึ่งในบ้านเล็กๆนี้ต้องเป็นบ้านของสัตว์ใช่ไหมคะฉะนั้นต้องเป็นภาพอะไรลูก เอ๊ะ เจ้าบล็อกหายไปไหน เห็นไหมเกิดความสงสัยแล้วเจ้าบล็อกเนี่ยก็คือสุนัขเนี่ยหายไปไหนใช่ไหมคะ ถัดมาค่ะ ภาพสุดท้ายคือภาพนี้ควรเอาอะไรดีคะ อ๋อทำอย่างนี้นี่เองเห็นไหมคะเขาเข้าใจนะคะในสิ่งที่นะคะที่เขาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเขาเกิดความเข้าใจนะคะหรือว่ารับรู้แล้วนะคะก็เลยใช้คำว่าอ๋อนั่นเองนะคะเพื่อนๆได้อ่านและสังเกตคำที่ขีดเส้นใต้ในแต่ละประโยคแล้วคำเหล่านี้เป็นคำประเภทใดคะนักเรียนชิโย ว้าย เอ๊ะ โธ่โอ้โห อ๋อ นักเรียนคิดว่าเป็นคำประเภทไหนคะลูก อ่าถูกต้องค่ะเป็นคำอุทานนะคะลองยกตัวอย่างคำอุทานมาได้ไหมคะใช่ไหมคะยกมาเยอะแยะเลยใช่ไหมคะที่ครูสอนนะคะหรือว่าจะเอาคำอุทานเหล่านี้มาใส่ก็ได้นะคะอ่าดูตัวอย่างที่ครูเนยกมาให้ใช่ไหมคะอ้าว โอ๊ย ว้าวแหม อุ๊ยเห็นไหมคะคำเหล่านี้นะคะถัดไปค่ะนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ ขีดเส้นโยงคำอุทานให้สัมพันธ์กับประโยคนะคะที่กำหนดให้นะคะอ๋ออ๋อนี่คนคู่กับอะไรคะ อ๋อ อะไรดีอ๋อโล่งอกพีทีอ๋อฉันลืมส่งการบ้านอ๋อ ใครกำลังเดินมาอ๋อ ผู้หญิงคนนั้นคือพี่สาวของฉันเองอ๋อเธอยังไม่ได้รับของหรอกเหรอฉันตอบว่าอะไรดีคะอ๋อ ผู้หญิงคนนั้นคือพี่สาวฉันเองต่อไปค่ะอ้าวอ้าวอะไรดี อ้าวเธอยังไม่ได้รับของเหรอเห็นไหมคะเกิดความสงสัยฉงนใช่ไหมคะว่าเอ๊ะ ยังเหรอยังไม่ได้รับเหรอเอาต่อไปค่ะ เฮ้ออะไรดีคะเฮ้อเฮ้อโล่งอกไปทีนะคะต่อไปค่ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะอะไรดีเอ๊ะใครกำลังเดินมาต่อไปค่ะ ใต้ละว่าฉันลืมส่งการบ้านนะคะโอเคไหมนะเอาคำให้ถูกต้องนะลูกนะอ่ะต่อไปค่ะเขาให้นักเรียนนะคะเขาให้ตัวอย่างคำมานะคะประโยคมานะคะที่มีคำอุทานประกอบเห็นไหมสังเกตได้ใช่ไหมคำอุทานจะอยู่ข้างหน้าหมดเลยและจะมีเครื่องหมายอะไรคะอัศเจรีใช่ไหมคะขีดลงมาแล้วก็มีจุดด้านล่างใช่ไหมคะนี่เขาเรียกว่าเครื่องหมายอัศเจรีนะคะหรือว่าถ้าเรียกภาษาพูดก็คือเครื่องหมายตกใจนั่นเองนะคะ อ่าเขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะอ่านประโยคที่เขากำหนดมาให้ทั้งหมดสิบข้อแล้วบอกว่าในแต่ละประโยคเนี่ยนะคะรู้สึกอย่างไรยกตัวอย่างนะคะอ้าว เธอไม่อยากไปแล้วเธอไม่อยากไปเที่ยวแล้วเหรอเห็นไหมคะอ้าวรู้สึกยังไงคะแปลกใจนะคะต่อไปข้อที่หนึ่งค่ะ เฮ้ คุณพ่อมาแล้วเฮ้ คุณพ่อมาแล้วรู้สึกยังไงคะดีใจเห็นไหมคะเฮ้ เย่ชิโยอย่างพวกนี้ค่ะเป็นอารมณ์ที่ดีใจนะคะต่อไปค่ะ อนิจจา เราเกิดมาช่างอาภัพรู้สึกยังไงคะ รู้สึกยังไง ท้อใจเศร้าใจหรือสงสารนั่นเองนะคะต่อไปค่ะชิโย ฉันได้สอบอ่าฉันได้คะแนนเต็มชิโยฉันสอบได้คะแนนเต็มก็มาชิโยเป็นอะไรคะลูกถูกต้องค่ะดีใจต่อไปค่ะ แหมพระชาไม่ทักกันเลยนะ อารมณ์แบบไหนคะแหมพระชาไม่ทักกันเลยนะเออน้อยใจหรือว่าอารมณ์แบบประชดประชันหรืออารมณ์โกรธนะเวลานั้นนะคะต่อไปค่ะ ฮ่าเด็กคนนี้สอนเท่าไหร่ก็ไม่จำอ่าพ่อแม่จะพูดบ่อยๆใช่ไหมกับเด็กๆใช่ไหมลูก ฮ่า เด็กคนนี้สอนเท่าไหร่ก็ไม่จำเป็นอารมณ์แบบไหนลูกอ่าเบื่อหน่ายหรืออ่อนใจนะคะต่อไปค่ะโอ้โห วันนี้คุณแม่แต่งตัวสวยจังเลยอ่ะ โอ้โหวันนี้คุณแม่แต่งตัวสวยจังเลยโอ้โหคืออะไรคะโอ้โหเออชื่นชมหรือประหลาดใจใช่ไหมคะในความประหลาดใจคือพูดทำไมคุณแม่แต่งตัวแปลกไปทำไมทำไมสวยจังเลยปกติไม่สวยเลยเนี่ย นี่อย่ามายุ่งกับฉันนะเออนะคะนี่อย่ามายุ่งกับฉันนะเออข้อเจ็ดยังไงคะนี่อย่ามายุ่งกับฉันนะเป็นไงคะโอ้อารมณ์โกรธหน่อยใช่ไหมคะเหวี่ยงเวียงหน่อยนะลูกนะต่อไปข้อที่แปดค่ะ อ้าว วันนี้ฉันไม่ได้นำกระเป๋าเงินมาอ้าววันนี้ฉันไม่ได้นำกระเป๋าเงินมารู้สึกไงคะอ้าวอ้าวคืออารมณ์ไงคะตกใจว่าอ้าวไม่ได้พามาเหรอวันนี้เห็นไหมคะต่อไปค่ะ ว้าวหนูได้เห็นช้างตัวจริงเหรอคะ ว้าวหนูจะได้เห็นช้างตัวจริงๆเหรอคะอ้าวอารมณ์แบบตื่นเต้นตกใจใช่ไหมคะต่อไปค่ะ โอ๊ยข้อเท้าแพลงโอ๊ยข้อเท้าแพลงคืออะไรคะลูกอารมณ์แบบเจ็บปวดเห็นไหมคะนะคะฉะนั้นเห็นไหมคำอุทานใช่ไหมคะมันจะเป็นคำที่บอกอารมณ์และความรู้สึกของเราในขณะนั้นนั่นเองนะคะสิ่งที่เราอุทานมานะคะ ต่อไปค่ะลูกมาดูนะคะมาสรุปบทเรียนกันดีกว่านะคะนักเรียนขานะครูเนธถามก่อนนะคะคำอุทานทำหน้าที่อะไร คำอุทานนะคะในในช่องสีฟ้านะลูก คำอุทานทำหน้าที่คือแสดงอะไรนะแสดงอาการไอ้ขอโทษค่ะแสดงอารมณ์และความรู้สึกของใครนั่นเองผู้พูดแต่ถ้าแสดงอาการและการกระทำต้องเป็นคำกริยานะขอโทษค่ะเมื่อกี้ครูเนพูดผิดไปนะคะฉะนั้นคำอุทานคือคำที่แสดงอารมณ์และความรู้สึกนั่นเองนะคะอารมณ์นะแสดงอารมณ์และความรู้สึกนะคะแล้วตำแหน่งของหน้าคำอุทานในช่องสีเหลืองค่ะลูกอุทานจะอยู่ตำแหน่งบริเวณไหนของประโยคถูกต้องค่ะจะอยู่หน้าประโยคเสมอและที่สำคัญนะคะจะมีเครื่องหมายอะไรลูกอัศเจรีประกอบด้วยนะคะไม่ยากเลยนะคะตรงนี้ถัดไปค่ะ นะคะมาดูค่ะแบบทดสอบต่อมานะคะ นะคะอันนี้นะลูกเขาให้นักเรียนนะคะนำคำนะคะนำคำอุทานนะคะทั้งหมดห้าคำเนี่ยมาเติมให้ครบทั้งห้าข้อตรงนี้นะคะแล้วบอกว่าคำอุทานที่นักเรียนมาเติมในแต่ละข้อเนี่ยแต่ละข้อเนี่ยนะคะเป็นคำอุทานบอกความรู้สึกแบบไหนนะคะมาดูข้อที่หนึ่งค่ะจุดจุดๆเกือบตกน้ำแล้วสิเรารู้สึกยังไง เอ๊ะสงสัยชิโยดีใจโท นะคะโอ๊ย หรือว่าว้ายอ่านักเรียนจะรู้สึกยังไง เกือบตกน้ำคือเรารู้สึกแบบไหนตกใจใช่ไหมแสดงต้องเอาข้อไหนว้าย เกือบตกน้ำแล้วสิเราใช่ไหมคะแสดงอารมณ์ความรู้สึกแบบไหนตกใจถูกไหมคะอารมณ์ตกใจที่ว่าเฮ้ยฉันจะตกน้ำแล้วนะนะคะต่อไปข้อที่สองค่ะใครลืมกระ ใครลืมกระเป๋าไว้อาการแบบไหนคะใครลืมกระเป๋าไว้มันต้องแบบอาการแบบไหน เอ๊ะสงสัยชโยดีใจโธ่เสียใจหรือว่าเอ่อน่าสงสารหรือว่าโอ๊ยเจ็บปวดดีเออนักเรียนเอาอะไรดีคะ เอาอะไรดีอ่าถูกต้องอ่ะสงสัยใช่ไหมก็ต้องตอบว่าอะไรเอ๊ะใครลืมกระเป๋าไว้นะเห็นไหมคะอารมณ์สงสัยหรือแปลกใจนั่นเองนะคะนะต่อไปข้อที่สามค่ะในที่สุดพวกเราก็ทำสำเร็จแล้วในที่สุดพวกเราก็ทำได้สำเร็จแล้วตอบอะไรดีตอบอะไรดีเหลือเอ๊ะ เอ้ยขอโทษค่ะเหลือชิโย โธแล้วคำว่าโอ๊ยเหลืออะไรดีคะเอาอะไรดีคะพวกเราทำสำเร็จแล้วต้องเอาอะไรดี ชิโย เห็นไหมคะพวกเราทำสำเร็จแล้วรู้สึกแบบไหนชิโย ดีใจนั่นเองนะคะต่อไปข้อที่สี่ค่ะลุกไม่ขึ้นเลย ลุกไม่ขึ้นเลยนี่แสดงว่าเขาต้องเป็นยังไงลูกลุกไม่ขึ้นเลยเหลือโอ๊ยกับโธเอออะไรที่ลุกไม่ขึ้นโธลุกไม่ขึ้นเลยหรือว่าโอ๊ยลุกไม่ขึ้นเลยอ่านักเรียนต้องเอาอะไรดีลูกอ่า รู้สึกแบบไหนโอ๊ยลุกขึ้นไม่ได้เลยเห็นไหมคือแบบรู้สึกไงคะคือข้อเท้าแพลงอย่างนี้ใช่ไหมคะลุกลุกขึ้นไม่ได้เลยหรือว่าเจ็บนะคะรู้สึกเจ็บปวดนั่นเองนะคะต่อไปข้อที่ห้าค่ะน่าเห็นใจเธอจริงๆน่าเห็นใจเธอจริงๆคืออารมณ์แบบไหนคะโธ่น่าเห็นใจเธอจริงๆคือสงสารใช่ไหมคะอารมณ์แบบสงสารนะคะ อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆกับวันนี้นะคะกับการเฉลยคำอุทานใช่ไหมคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะอย่าลืมนะคะนักเรียนค่ะวิธีการทำคำอุทานง่ายๆนะคะนักเรียนลองอ่านคำในบริบทในประโยคนั้นดูนะคะว่าเขามีอากัปกิริยาแบบไหนรู้สึกเจ็บปวดหรือเปล่าหรือรู้สึกแบบไหนนะคะนักเรียนก็สามารถนำคำอุทานที่มีความรู้สึกนะคะตามบริบทนั้นๆนะคะเอามาใส่นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะ เวลาเราพูดประโยคหรืออ่านประโยคนั้นๆนะคะต้องใส่อารมณ์และความรู้สึกลงไปให้ถูกต้องด้วยนะคะว่าในขณะนั้นเนี่ยเรารู้สึกและมีอารมณ์ลักษณะแบบไหนนะคะลูกนะนะคะอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนนะคะแล้วก็อย่าลืมทำการบ้านที่ครูเนสั่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูเนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะเด็กๆ
I do it for love. I do it for love. I put on for my city, you know I always.